ทีเนี้ยเราไม่เคยใช้สมองฝั่งขวาซึ่งมันมีประโยชน์มหาศาลแต่เราไม่เคยถูกให้ใช้ ทุกคนจำได้ไหมว่า แต่ก่อนเรามีวิชาสรนเพื่อที่ให้เราได้ทำงานอดิเรกเพื่อให้เด็กมันมีการพัฒนาการ การพัฒนาการนั้นคือการใช้สมองฝั่งขวา เมื่อเราใช้สมองฝั่งขวาฝั่งซ้ายมันจะเกิดการสมดุลเหมือนตาชั่ง ที่มันสมดุลใช่ไหมแต่ ทุกวันนี้วิชานั้นถูกตัดออกไปเพราะมันมีการในทุน ที่เขาเล่นกับสมองของคน ไม่เป็นไรไม่เข้าใจวางไว้ก่อนเสร็จแล้วพอปีแล้วปีเล่าที่เราไม่เคยใช้สมองฝั่งขวาฝั่งขวาคือจินตนาการ จินตนาการคืออาจจะบางคนวาดรูปแล้วมันเพลินน่ะนั่นน่ะเราได้ใช้สมองฝั่งขวาหรือการไปเดินชิวๆข้างทะเลหรือการรดน้ำพรวนดิน อันนี้คือเราจะได้ใช้จินตนาการเพราะมันจะรู้สึกที่แบบ เพลินน่ะ อันนั้นแหละทีนี้ แต่มนุษย์หาได้ใช้สมองฝั่งขวาไม่ มันกลายทำให้เราใช้แต่ฝั่งซ้าย มันทำให้ตาชั่งนั้นหนัก เลยมันเกิดการเสียสมดุลน่ะทุกคน พอมันเสียสมดุลใช่ไหมมันเลยเกิดการที่เราไม่ว่าจะคิดอะไรมันไม่แม่นยำคิดอะไรไม่ออกคิด create อะไรก็ไม่ออกเพราะมันไม่สมดุล นี่ทุกคน get ไหม อ่ะเดี๋ยวไปต่อเนาะ เดี๋ยวเราจะมาตกเรื่องการ เราได้ใช้เราเลยมันเลยหนักมันเลยหนักไปทำให้การตัดสินใจต่างๆที่เราหรือแบบขี้โมโหขี้หงุดหงิดเนี่ยเกิดจากการไม่สมดุล ทีนี้ กฎจักรวาลนี่ กราบเลยจริงๆทุกคน ทุกต้องกราบ เพราะการทำสิ่งนี้ กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดไม่ว่าจะเป็นการขอบคุณตัวเอง ทุกคน การขอบคุณตัวเองคือการจินตนาการใช่ไหม เพราะเราไม่สนใจอะไรถูกอะไรผิดแต่เราขอบคุณคือการใช้สมองฝั่งขวามีใครเก็ตไหมกดกระดิ่งให้หน่อย อ่ะถึงสมอง ไอ้การที่เรามานั่งขอบคุณตัวเองอ่ะมันคือการจินตนาการ มันคือการจินตนาการเราใช้สมองฝั่งขวา มันเป็น โหมันลึกมากและแม้แต่ไอการเขียน manifest 369 ก็คือการจินตนาการเรากำลังใช้สมองฝั่งขวาเพื่อให้มันเกิดการ balance แล้วพอตอนเย็นเราก็มาเขียนอีก ถ้าจะให้ดีนั่งสมาธิแล้วมาเขียนอีก9รอบ ในความปรารถนาเดิม คือทุกคนเห็นไหมล่ะ ตอนแรกมันเป็นกระดาษว่างเปล่า แต่ทีเนี้ยมันเกิดการเห็น เนี่ย มันเห็นน่ะ ตอนแรกมันว่างเปล่า คือตอนแรกมันไม่มีอะไร แต่พอเราเขียนสิ่งที่เราต้องการมันมี พอมันมีสมองจะไปหาเหตุผลหาสถานการณ์หาผู้คน มาช่วยสนับสนุนในสิ่งที่เราต้องการ แล้วเรื่องโอ้โหความมั่งคั่งนะทุกคน เซนอุดมสมบูรณ์มาก ขายดีกว่าเพื่อน ใครก็บอกว่าเศรษฐกิจไม่ดี ทุกคนสังเกตได้ก็คือขายไปเรื่อยๆนะ อันนี้เก็ตไหม ก็เลยจริงๆอ่ะคือ เซนมี calling มาตั้งแต่เดือนที่แล้วเนาะเดือนที่แล้วที่มาทำห้องในบ้านเขียวทำห้อง เป็นการพัฒนาตัวเองโดยไม่มีค่าใช้จ่าย การพัฒนาตัวเองก็คือ ทั้งภายนอกและภายในหมายถึงโลกภายในกับโลกภายนอก เรามาพัฒนาตัวเองในโลกภายในก็คือการมาเขียน manifest ก็คือการมาเขียน manifest ใช่ไหมพอช่วงเช้าเรามาเขียน manifest มันเป็นเวิร์กช็อปเนาะแล้วอันที่สองก็คือ ใครจะไม่ทำไม่เป็นไรใครจะไม่ทำไม่เป็นไรแต่เราก็มีให้ทำสำหรับคนที่ต้องการพัฒนาตัวเองทั้งสายจิตวิญญาณแล้วก็ทางโลก ก็คือ ช่วงเช้าให้เราเขียน manifest ใช่ไหมเสร็จแล้วทุกต้นชั่วโมงให้เราน่ะขอบคุณตัวเอง การทำสิ่งนี้เพราะว่าเราออกไปใช้ชีวิตใช่ไหมทุกคนเราออกไปใช้ชีวิตข้างนอก เราต้องเจอโลกข้างนอกกระทบอยู่แล้ว แต่ให้ทุกชั่วโมงอ่ะให้เราขอบคุณตัวเองเพื่อที่เราจะอยู่ตรงนี้เพื่อที่เป็นการทำสมาธิไปในตัวขอบคุณอะไรก็ได้สัก10อย่าง นึกหาก็ได้ขอบคุณมีร่างกายนี้ก็ได้ให้มันครบ10อย่าง เพราะการทำสิ่งนี้ทำให้ทุกคนน่ะเหมือนมีโฟกัสกลับมาที่ตัวเอง แล้วมันจะเริ่มเพิ่มกำลังจิตไปเรื่อยๆแล้วตอนแรกๆน่ะเราอาจจะลืมบ้างชั่วโมงไหนเราอาจจะลืมบ้างแต่ทีเนี้ยมันมี โอ้มันยังวันนี้เงินยังไม่เข้าเลยไปซื้อของทั้งวันเลยจ้ะจ้ะจ้ะ อันนี้ทุกคนเก็ตไหม พอระหว่างวันทุกต้นชั่วโมงทุกคนขอบคุณตัวเองเพื่อเป็นการที่เอาโฟกัสมาไว้กับตัวเองเป็นการเติมกำลังจิต เพื่อที่จะเสริมในตอนที่เรานั่งสมาธิได้นิ่งไม่นิ่งอะไรก็ไม่เป็นไรแต่สิ่งนี้มันทำให้เราได้สมาธิไปด้วยได้ฝึกสมองฝั่งขวาไปด้วย อันนี้คือเวิร์กช็อปเนาะเสร็จแล้วพอช่วงบ่ายกินข้าวอะไรเสร็จเอ้ยว่างมาเขียน manifest รอบ2ก็คือความปรารถนาเดิมอีก6รอบ เสร็จแล้วระหว่างทุกต้นชั่วโมงก็ มาขอบคุณตัวเอง หาอะไรก็ได้ไม่เหมือนเดิมก็ได้ให้มันครบ10ให้มันครบ10อย่างเพื่อดึงโฟกัสกลับมาที่ตรงนี้กลับมาตัวเอง แล้ว ทุกคนปาฏิหาริย์มันมีขึ้นจริงๆมันจะมีพี่ๆน้องๆในห้องอ่ะ ก็คือ ข้ามไปอย่างหนึ่งพอนอกจากเราจะเขียน manifest แล้วก็ขอบคุณตัวเองทุกต้นชั่วโมงใช่ไหมแล้วก็ออกไปใช้ชีวิตทีนี้เราไปทำทางโลกทางโลกอีกอย่างหนึ่งก็คือการพัฒนาตัวเองถ้าใครมีช่องให้เราอ่ะทำคลิปแล้วโพสต์ลงสื่อโซเชียลทุกช่องทางได้1ช่องทาง2ช่องทางก็ยังดี เป็นการที่เราทำโลกภายในไปสะท้อนโลกภายนอกทำโลกภายในไปสะท้อนโลกภายนอก แล้ว ล่าสุดมันมีพี่ๆน้องๆในห้องน่ะเขาไปผ่านเกณฑ์ของ YouTube สั่งแล้วลูก เขาไปผ่านเกณฑ์ของ YouTube ซึ่งเราเพิ่งจะเขียน manifest เริ่มมาวันที่27วันนี้วันที่27หมายถึงของการเริ่มทำห้อง ในการพัฒนาตัวเองน่ะ ทุกคนเห็นไหมวันที่27แล้วน้องในห้องอ่ะคือสำเร็จในการทำ YouTube ไปแล้วทุกคน เพราะมันเกิดการโฟกัส มันเกิดการโฟกัส ก็เลยอยากจะมาแนะนำ ก็ถ้าใครสนใจที่แบบจะร่วมมา เส้นทางพัฒนาตัวเองเนาะไม่ว่าจะเป็นทางจิตวิญญาณหรือว่าทางโลก ทางโลกก็คือการที่เราไปทำคลิปอ่ะเพื่อให้เกิดรายได้อ่ะทุกคนนั่นแหละเพื่อที่เรา มาอยู่ในห้องเพื่อมีการอะไรทำเพื่อดึงให้ทุกคนอยู่ตรงนี้อยู่ตรงจิตตัวเองอ่ะการที่เราเขียนเราก็อยู่ตรงนี้กลายเป็นเราได้สมาธิไปด้วย ก็เลยแบบอยากจะ เนาะถ้าใครอยากจะพัฒนาตัวเองก็ลอง คลิกลิงก์ที่โปรไฟล์ค่ะเข้ามาร่วมด้วยกันเดี๋ยวจะชวนเข้ากลุ่มนะแต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะก็ผ่านไปได้เลยก็เล่าสนุกสนุก เนาะโอ
ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้อีกค่ะ